ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพามารับชม อุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ของที่บ้านนะครับ ของไม่ใช่ของผมหรอกของแม่ผมเองนะครับ แม่ผมนี่ชอบต้นไม้มากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พามารับชมนะครับผม มาดูเซอร์ไพรส์ เริ่มแรกก่อนมา ออเดิร์ฟอันนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันชื่อต้นเรียกว่าอะไรนะครับ แต่มันเป็นเหมือนต้นบอนหรือเปล่านะครับ สีดำ ไปเดี๋ยวพาไปดูตัว อุโมงค์กันเลย อุโมงค์นี่ก็ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่แล้วก็ล้อมด้วยสแลนนะครับ ถ้าถามต้นไม้ชื่อต้นไม้ทั้งหมดในนี้นะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับ <laughs> ว่ามันชื่อต้นอะไรมากนะครับ ชื่อต้นอะไรมากนะครับ อันนี้คือเขา ของคุณแม่ผมทั้งนั้นเลยนะครับ เขาเอาซื้อมาบ้างได้มาบ้างอะไรสารพัดเลยนะครับ ก็มาไว้ ที่นี่นะครับ แล้วก็ทำคุมไว้ด้วยสแลนนะครับผม แต่ที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบไอ้ต้นนี้มากเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร ทีแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นเหมือนพวกไม้เลื้อยหรือเปล่า แต่ที่ไหนได้มันเป็นต้นนะครับ นี่ เป็นลำต้นขึ้นมา นี่เป็นลำต้นขึ้นมานะครับ แล้วก็มาแตกพุ่มเป็นพวง โอ้ มันเหมือนมันสวยอ่ะ มันเหมือนเป็นหางอะไร ถามผมผมก็ไม่รู้หรอกมันต้นอะไรนะครับ ต้นอะไรบ้างนะครับ ไป พาเข้าไปรับชมดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับ สารพัดต้นไม้ แต่ผมว่าถ้าข้างบนนี่ถ้าเอาติดไอ ตัวสปริงเกอร์มินินะ โอ้โห ดึงใส่ยางไว้ข้างบนนี่น่าจะดีมากเลย โอ้โห มา สารพัดต้นไม้นะครับ นี่ ส่วนมากก็เป็นต้นไม้ที่ฮิตฮิตกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แทบจะมีหมดทุก อย่างเลยแล้วมั้งในนี้ ผมรู้จักแต่ต้นนี้ต้นเดียว นี่ อันนี้ ผมรู้จักอยู่ เขาเรียกว่าต้นห่อเงินห่อทอง อันนี้เป็นต้นเล็กๆนะ ขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยต้นนี้ นะครับ ต้นนี้แตกหน่อขยายพันธุ์เยอะมาก ถ้าต้นใหญ่อยู่นี่นะครับ นี่ต้นใหญ่ สูงพอๆกันกับผมเลยนะครับ ต้นเนี้ย นี่ ดูนะครับ ดูลำต้น โอ้โห ขึ้นมาขึ้นมา อันนี้คือต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มาก ใบนี่โอ้โหเต็มเลย แล้วก็ส่วนมากผมก็ไม่รู้ว่าพวกนี้มันเป็นเราเรียกว่าอะไรนะต้นที่เคยผมก็ไม่ค่อย มีความรู้เรื่องพวกต้นไม้แบบนี้เท่าไหร่นะครับที่เห็นช่วงหนึ่งนะครับฮิตกันมากเลยต้นเป็นพันบ้างอะไรบ้างโอ้โห นะครับ มีทั้งหมดให้เต็มนะครับ แต่ต้นเนี้ยผมเห็นเขาขายกันอยู่มันก็ราคาก็พอได้อยู่นะ ต้นห่อเงินห่อทองเนี่ย นู่นนะครับอยู่ข้างหลังเนาะ ขยายพันธุ์ออกให้เต็มเลยอันนี้ที่เขาว่านะครับคือว่าถ้าเอาไปปลูกนะครับ ต้นอย่างนี้มันไม่ได้เป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรนะครับแต่ที่เขาว่าเนี่ยถ้ายิ่งใบมันห่อ แค่ไหนนะครับก็ถือว่า บ้านที่นั้นจะปลูกว่ามันจะดีนะครับก็มันเหมือน เป็นการห่อเงินห่อทองนะครับก็ชื่อต้นมันเลย ผมรู้จักแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับนอกนั้นไม่รู้จักเลย ชื่ออะไรบ้างนะครับ นี่ สารพัดเลยเต็มไปหมด ถ้าถามผมมันก็สวยนะครับสวยดี นะครับ นี่ให้ดู เต็ม อันนี้ก็ ลายเลย อันนี้ก็ลายสวยดี เหมือนเป็นหัวใจเลย นะ นี่นะครับเต็มเลย นี่นะ ชื่อต้นอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับแต่อันนี้คือเนี่ยที่ แม่ผมเขาเขียนชื่อไว้เนี่ยบางทีผมก็ไม่รู้หรอกต้นอะไรอันนี้ ผมไม่ได้มา พามาไอ้นี่เลยนะครับผม พามารับชมเฉยๆนะครับผมนี่ อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของที่บ้านนะครับนี่มุม โปรดของคุณแม่เลย ดอกไม้เต็มๆเลยโอ้โหใบนี้ก็สวย ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันชื่อต้นอะไรนะครับบางทีเขาก็เขียนไว้อยู่ นี่นะครับต้น ห่อเงินห่อทองน้อยๆนะครับนี่ขยายพันธุ์ให้เต็มหมดนี่ครับแตกหน่อให้เต็มเลย นี่โอ้โหดู จะห่ออะไรขนาดนั้นนะครับ เต็ม ฝั่งนี้ก็โอ้โห นี่ก็สวยนะเนี่ยดูห้อยเมื่อวันนี้ก็เอาไปปลูกได้เลยนะเนี่ย ถ้าว่าจะไปปลูกนี่ก็ตัดอย่างนี้ไปปลูกก็ได้นะนี่มันมีราก อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเนี่ย อ๋อ ถ้าจะขยายพันธุ์นี่ก็ตัดช่วงนี้แต่ถ้าปล่อยให้มันห้อยออกมามันก็สวย โอ้โห นี่ก็ใบอะไรโอ้ใบลายดิ อันนี้ก็ โอ้โหแต่ละต้นนะ นี่นะครับถ้าเป็นสายต้นไม้ที่ชอบนี่น่าจะรู้นะครับว่าพันธุ์อะไรต่อพันธุ์อะไร อันนี้ก็ว่ามันก็ไม่ค่อยเยอะนะผมคิดว่าถ้าบ้านอื่นที่ชอบต้นไม้น่าจะเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ นี่ อันนี้ฝั่งนี้ส่วนมากก็จะเป็นใบสีเขียว ฝั่งนี้ก็จะเป็นใบสีๆแต่ข้างบนก็นี่เลยนะครับเป็นสแลนหมดเลยนะครับเป็นไม้ไผ่นะครับนี่ไม้ไผ่ เส้นสแลน ล้อมเป็นดัดเอามาเป็นโค้งๆเลย เป็นตัวอุโมงค์ไปเลย โอ้ดูอันนี้ ผมไม่รู้จักเลยนะว่ามันชื่ออะไรบ้างนะครับ ก็พามารับชมนะครับผมนี่ถ้าดูอย่างนี้ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นอุโมงค์ง่ายๆนะครับที่ทำจาก ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ของที่บ้านนี่แหละนะครับมันสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับไม้ไผ่ เอามาดัดมาอะไรได้นะครับนี่ ใช้สอยประโยชน์ได้จริงๆนะครับไม่มีทั้งหน่อไม้แล้วก็ไม้ไผ่ก็นำมา ใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ นี่นะครับผมก็มีตรงนี้อีกนิดนึงนะครับนี่อีกชั้นหนึ่งโอ้โหต้นไม้สารพัด มีทั้งไดโนเสาร์กอซิลล่าอะไรมีหมดเลย นี่ โอ้โห ก็ต้นไม้ ต้นอะไรบ้างต่ออะไรบ้างนะ โอ้ โหนี้ใบสีแป๊ดเลย สีแดงแป๊ดเลย นะครับตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นที่ขยายพันธุ์นะครับอันนี้ก็ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่เลย อันนี้ก็เพิ่งจะแตกออกมา ก็พามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ